อ่าสวัสดีกับท่านนายกอ่าสวัสดี ไม่ครับท่านนายก มาที่นี่ทำไรครับ วันนี้ก็ประชุม สภาองค์กรชุมชนเทศบาลนครสงขลาใช่ไหมใช่ครับท่านนายก ทราบข่าวว่าสภาองค์กรชุมชนเทศบาลนครสงขลานี่เข้มแข็งใช่ไหมฮะใครเป็นประธานน่ะ อ่านางพัชราภรณ์บุญท่ากับท่านนายก แล้วกับครูแมวคนเดียวกันหรือเปล่ากับกับกับคนเดียวกันกับอ่านางพัชราภรณ์กับครูแมวคนเดียวกันกับ แล้วไม่ทราบอาจารย์มามาทำไรครับ เราอยากทราบว่า สภาองค์กรชุมชนเทศบาลนครสงขลาเนี่ยการขับเคลื่อนไปถึงไหนแล้ว วันนี้ก็ประชุมก็อาจารย์นายกเข้าไปติดตามในห้องประชุม มูลนิธิ ด็อกเตอร์ครูชมปราณียอดแก้วได้กับท่านอ่าพาเราไปเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนท่านจะเข้าไปในมูลนิธินี่ท่านต้องตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนนะ แล้วใครตรวจอยู่กี่คนนะฮะ คุณสมใจบริรักษ์และนายโจทย์บุญแก้วกุ้งกำลังตรวจอยู่อ่าพาเราไปเดี๋ยวนี้ติดตามคนที่สามไปเลยกับกับท่านนายก
สมาชิกทุกท่านนะคะ ซึ่งเวลานี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะบ่ายโมงครึ่ง นะตรงเวลานะคะ ก็เราเอากันตามตามวาระการประชุมเลยนะคะจะได้กลับบ้านกันเร็วๆนะเพราะว่าตอนเย็นต้องไปทำภารกิจอย่างอื่น นะคะ ก็กำหนดการของเราก็ สิบสามจุดสามศูนย์ เปิดการประชุมนะคะ ประธานแจ้งในที่ประชุมทราบนะคะ ก็อยากเรียนว่า ที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกยาวนะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันนะไม่ได้พบกัน ก็เป็นเวลา แรมปีนะคะและก็ผ่านมาหกปี นะคะ ก็คิดว่า ระหว่างอยากจะเรียนให้ทราบว่าระหว่างที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ ก็ทางสภาเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งถึงแม้ว่าสมาชิก นะไม่ได้มาพบกันแต่ประธานก็ทำงานอยู่ตลอดนะคะ อ่าอย่างเช่นไปประชุมร่วมกับการจัดการน้ำบ้างภัยแล้งบ้างนะคะหลายเรื่องแล้วก็ ครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเดือนมีนาหกสองเนี่ย เดือนมีนาหกสองเนี่ยเราเริ่มต้นว่าจะช่วยประชากรในจังหวัดสงขลาเรื่องการเกษตรนะคะซึ่งสมาชิกเราเองและก็ประธานเองก็ไปร่วมทำงานนะคะ ผลสุดท้ายเนี่ย เราไม่สามารถที่จะหางบประมาณที่เยอะๆได้นะคะเพราะว่ามันมีการแลกเปลี่ยนกับประเทศจีนนะซึ่ง ในส่วนที่เขาอยากให้เราก็บอกเลิกไปนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถทำได้และอีกอย่างถ้าเห็นชัดๆถ้าเราโอนไปสิบล้านจริงๆเนี่ย เราจะได้คืนไหมเพราะเราไม่รู้เขาอยู่ไหนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรายกเลิกไปจริงๆก็อยากจะช่วยประชากรในจังหวัดสงขลานะคะในนามของสภาองค์กรชุมชนนะ ซึ่งเป็นองค์กรที่ อยู่ ในพรบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญนะคะหรือหนึ่ง เพราะว่า รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งเรามีมาแล้วตั้ง ยี่สิบ ฉบับนะตั้งแต่ สองสี่ห้าเจ็ด จนถึงบัดนี้นะคะ ถึงอย่างไรแล้วเราก็เป็นคนของ รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นฐานรากของประเทศที่เราต้องพา แผ่นดินนี้ให้อยู่รอดนะคะเผื่อลูกหลานคนรุ่นหลังต่อไป
ไอ้ด้านนอกเนี่ยจะเป็นไทเก๊กไหมใช่ไหมที่เขาจัดงานแต่งงานด้วยตอนนี้นะ นะเอาเวทีด้านนอกนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันห้าโมงเย็นนี่มันยังจะร้อนมากไหมแดดมันอยู่ยังไงก็ไม่รู้แต่ด้านในด้านนู้นมันร่มดีนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นอ่าแล้วทีนี้ป้ายไวนิลที่ติดหลังเวทีเนี่ยน่าจะสักประมาณห้าเมตรคูณสองเมตร เพราะว่าเราต้องยกให้ลอยขึ้นไปแล้วก็ให้พูดเสร็จปั๊บเวลา background ถ่ายรูปเนี่ยตัวอักษรอยู่ข้างบนหัวเราจะได้เห็นนะนะครับ แล้วก็ไวนิลอีกสองแผ่นคือติดรถแห่หาเสียงไอ้ไม่ใช่หาเสียงประกาศ แล้วก็น่าจะติดสักตรงไหนสักแผ่นสองแผ่นที่ตรงที่มีป้ายของเทศบาล ป้ายที่ติดที่เหมือน
ไม่มีแล้วไปดูไม่มีประกาศไม่ว่างเลย
ไม่มีเลย ได้ภาษาใต้ร้อยนี่
เออเดี๋ยวพ่อไปดู
นั่นแหละบางปลาใสแต่โหเราไว้ทำ เออที่วัดเรียงคนนั้นเขียนร้อย
ภาษาใต้
นะ
ภาษาใต้ก็ว่าคุยลาภาษาไทย
นะครับ
นี่ก็อาจารย์บันเทิงกันเหมือนกัน
อาจารย์
ถอยหลังไปนะครับ เพราะว่า พี่แมวโทรแล้วก็ ฟังข่าว ว่าได้หารือกับท่านอาจารย์สัญญาแล้วก็ทราบว่า เรื่องของการจัดเวทีเพื่อจะให้ผู้สมัคร นายก เทศบาลนครสงขลาเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์นะ ผมมัน กับพี่สัญญาก็ก็ไม่ได้พูดกันทางในเลยอะไรเลยนะ แต่ว่าไหนๆก็พูดออกมาแล้วแล้วก็เนี่ยคุณสมชายหรือพี่แมวเนี่ยซึ่งเป็นสูงสุดคือประธาน คือเรื่องนี้ ผมประการที่หนึ่งก็ชื่นชมเป็นอันมากนะครับว่า ความเป็นเมืองเนี่ยไม่ว่าที่เมืองไหนเขาลูกช้างหรือว่าเกาะแต้วหรือพะวงหรือว่า สิงหนครเนี่ยนะครับเขามีผู้สมัครแสดงตัวตนแล้วแต่โอกาสที่ ประชาชนจะได้ฟังวิสัยทัศน์แบบรวมกันเนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมากในแง่ของผู้จัดเพราะว่าผู้สมัครเนี่ยเขา ก็เดินอยู่แล้วเป็นเวทีพูด คนเดียว
สามสิบปีที่แล้ว ปีสองพันสามสิบกว่า สมัยชุมชนยังไม่ได้ตั้งตั้งกันไม่กี่ชุมชนเนี่ยผมทำ ทำที่หลังธกส ตอนนั้นเดิมมันเป็นลานลานลานประชาชน แล้วเราจัดตัวนี้ นะจัดตัวนี้ จัดตัวนี้ตรงนั้นประชาชนสนใจมากพอสมควรแต่มันก็เสี่ยงเหมือนที่เราคิดอะ แต่ผมพอมาถึงวันนี้ผมยอมรับว่าสิ่งนั้นมันหายไปมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เมืองสงขลามันหายเรื่องนี้ไป แต่เรื่องนี้เราเคยทำถ้าพี่อยากจำได้เราเคยทำ ทำจนกระทั่งได้ชุมชนตามทำจนกระทั่งว่าตอนนั้นชุมชนเนี่ย แทบต้องเฝ้ายามมันยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่งั้นแล้วเผานะเบียร์นะ ไม่เผาชุมชนเพื่ออะไรที่ นี่เรื่องจริง คือคนในชุมชนบ่นว่าชุมชนเข้าเซ้งชุมชนต่างจัดเวรกันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ แล้วเราจัดเวรยี่สิบโมงเพื่อเฝ้าว่า ใครจะเผาเผาเพื่ออะไรที่เอาที่รถไฟให้นายทุนเช่า นี่เรื่องจริง เพราะฉะนั้นเราถามเทศบาลผู้สมัครตอนนั้นเราถามตรงนี้เราจัดเล็กๆนะแต่ว่าแต่มาวันนี้ สิ่งที่เราเริ่มจัดผมมองประเด็นสำคัญที่พี่แมวทำเนี่ย เราเราไม่มีคนกล้าเหมือนพี่แมว ผมมองว่างานนี้ทำประเด็นที่เรามองว่าเทศบาลกับราชการไม่เข้าใจสภาองค์กรชุมชนนี่คือเราต้องทำ
สงขลามาแก้ปัญหาร่วมกัน นี่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่เราอยากได้ผู้ครองสงขลาผู้ดูแลสงขลา มาจาก ความเสนอวิสัยทัศน์ที่ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเขาสมควรหรือไม่ ไม่ใช่จัดตั้งหรือว่าเลือกเอาเฉพาะความพอใจนะคะ นี่เป็นเวทีแรกที่พี่แมวจัดนะคะเป็นเวทีแรกที่สงขลาค่ะขอบคุณค่ะ
สำเร็จนะคะไม่สำเร็จแน่นอนนอกจากน้องๆมาร่วมพลังกันนะถึงจะสำเร็จสภาเราถึงเข้มแข็งภาคประชาชนถึงเข้มแข็งก็ก็น้องๆนี่แหละนะคะพี่ทำเองไม่ได้หรอกคนเดียวยอมรับนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
พี่แมวนั่นเรื่องหาเงินอ่ะเงินไม่ค่อยมีนะ
ไม่ไม่เป็นไรอันนั้นก็จัดการก็จัดการไปเรื่อยๆเป็นเป็นขั้นตอนนะคะเป็นขั้นตอนไปนะเพราะว่าเราจะเรียก จากใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้ตอนนี้พี่ต้องมาคิดไตร่ตรองแล้วว่าบางทีอาจจะ ใครมาช่วย
เรื่องเมืองสงขลาทิศทางจะเป็นอย่างไร ผมมีเก้านายกห้าสมาคมเลยนะครับ เช่นไม่ว่าจะเป็นคุณรังสีเป็นเทศบาลไม่ว่าห้าสมาคมจีนต่างๆมาพูดถึงเรื่องอย่างนี้มันก็เข้ากับบรรยากาศเรื่องอย่างนี้แน่นอนนะครับการดีเบตกับห้าผู้นำที่จะเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสงขลาท่านจะต้องจัดระเบียบให้ดีตั้งเวลาให้ถูกต้องการเชิญทั้งห้าเนี่ยต้องเชิญขึ้นไปทั้งห้าคนเลยให้ขึ้นเรียงเรียงนามไปเลยและก็จัดคำถามสามข้อ ให้จำกัดเวลาคนละเท่าไหร่ไม่ใช่จะพูดติดลมจบไม่ลงอันนี้ทำให้การเวลาของเราคลาดเคลื่อนดังนั้นเนี่ยผมเคยจับมาทั้งเก้านายกผมจับกับคุณยุทธิชัยได้ดีมากเกี่ยวกับเรื่องเมืองสงขลาว่าพัฒนาก้าวอย่างไรก็เหมือนกับท่านนายกห้าสมาคมกับผู้นำ ที่จะเป็นนายกเทศมนตรีนะครับมีคำถาม ผมยกตัวอย่างนะครับคำถามเนี่ยฮะคือว่า ถ้าในคนละห้านาทีนะบวกหนึ่งต้องมีคนจับเวลาด้วยถ้าไม่อย่างนั้นงานไม่เดิน